ครับ อันนี้เป็นชิ้นสำคัญเลยใช่ไหมครับ แล้วชิ้นที่ถือว่าน่าจะเก่าแก่ที่สุดเท่าที่เราพบที่อู่ทองนะครับ คือพระพุทธรูปอุ้มบาตรเนี่ยอันแรก จากการวิเคราะห์ผมก็จะว่าของทางกรมศิลปากรเองเราถือว่าอันนี้เป็นศิลปกรรมที่สร้างขึ้นในท้องถิ่นใช่ไหมฮะสร้างขึ้นในท้องถิ่นเพื่อที่จะประดับศาสนสถาน ใช่ไหมครับแต่ว่ารูปแบบที่ว่าจีวรมีริ้ว นะครับซึ่งจีวรมีริ้วเนี่ย มันมีพบนะ ในสมัยคุปตะและก่อนสมัยคุปตะนะฮะ ถ้าก่อนเอาอันที่เก่าที่สุดเท่าที่พบในอินเดียเนี่ยนะครับคือศิลปะที่เราเรียกว่าศิลปะอมราวดีใช่ไหมครับหลายท่านก็คงอาจจะเคยคุ้นเคยอยู่แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดถึงเมื่อกี้ผมถอยไปคุปตะอันนี้ถอยไปเก่ากว่าคุปตะอีกนะครับคือ ในศิลปะอมราวดีซึ่งอยู่ทางภาคใต้ของอินเดียเนี่ยนะครับ ตัวเมืองอมราวดีซึ่งเป็นเมืองหลวงเนี่ยนะฮะอยู่ปากแม่น้ำที่ถ้าข้ามมาปุ๊บมันจะออกถ้าออกมาออกแม่น้ำปุ๊บจะออกอ่าวเบงกอล ข้ามฟากมาปุ๊บจะมาเจอกับแถวตะกั่วป่าแถว เมาะตะมะของพม่าตอนใต้จนกระทั่งถึงภาคใต้ของไทยพอดีเลยฮะ เพราะฉะนั้นเป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจมากอมราวดี เป็นชื่อเมือง ชื่ออาณาจักรจริงๆชื่ออาณาจักรสาตวาหนะ <laughs> ซึ่ง คนไทยจะเหวอว่าอะไรเนี่ยมีคำนี้มาด้วยนะครับไม่เป็นไรท่านจะเรียกอมราวดีก็ได้นะครับไม่แปลกนะไม่ผิดนะฮะ อมราวดีเนี่ย เป็น คนที่ อาจจะไม่ใช่คนแรกที่ทำพระพุทธรูปนะครับเพราะ หลายท่านคงเคยได้ยินแล้วนะครับว่าคนที่ทำพระพุทธรูปคนแรกเป็นพวกที่มีเชื้อสายกรีกซึ่งอยู่ในอินเดียตอนเหนือ นะครับพวกนั้นทำก่อนเพราะว่าคุ้นเคยในการทำเทวรูปที่เขาเคยนับถือในศาสนากรีกโบราณดั้งเดิม นะครับคราวนี้พอหันมานับถือพุทธศาสนาก็เลยอยากที่จะทำรูปเคารพเหมือนในศาสนาเดิมของตัวเองใช่ไหมครับอันนั้นเราคงเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะฮะ ความจริงตอนที่เริ่มทำเนี่ยท่านจะอยู่ในราวประมาณพุทธศตวรรษที่6นะฮะภาษาพ.ศ. 600นะฮะพุทธศตวรรษที่6 500กว่าๆนะฮะ ลักษณะ เอาจริงๆไม่ตรงกับพุทธลักษณะเลย พระพุทธรูปมีผมเต็ม มีผมหยักศกฝรั่ง นะฮะก็อย่างว่าฝรั่งทำ <laughs> มันก็ออกมาเป็นฝรั่งนะฮะ ทางตอนใต้ ในแคว้นอมราวดีเอง นะฮะซึ่งถ้าดูจาก ลักษณะน่าจะเป็น conservative มากกว่าไม่ยอมทำ บอกไม่เอาอะ เพราะคนโบราณถือว่า พระพุทธเจ้าก็ดีหรือเทพเจ้าของฮินดูก็ดี แต่ละท่านแต่ละองค์นี่คือเป็นความ perfect เป็นความสมบูรณ์พร้อมที่ไม่สามารถจะถ่ายทอด ออกมาวาดมาเป็นรูปอะไรไม่ได้ นะฮะถ้าไม่เหมือนแล้วถือว่าบาป ว่าทำยังไงก็ทำดีเท่ากับพระองค์จริงไม่ได้เขาก็ไม่ทำ ครับก็ ทำตาแข็งอยู่อย่างเงี้ยประมาณ100ปี นะครับในที่สุดประมาณ พุทธศตวรรษที่7นะครับ อดรนก็สงสัยจะทนกระแสไม่ได้เลยทำบ้าง นะฮะแต่ทำครั้งนี้เขาเปิดตำราเลยบอกว่าพุทธเจ้าเป็นยังไงทำตามตำรา มีผมไม่ได้ไม่ใช่นะฮะแต่ว่ามีลักษณะเป็นขมวดพระเกศา สั้นๆเพื่อให้เห็นว่ามีการโกนผมแล้ว ใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีลักษณะที่เด่นที่สุดก็คือ มีลักษณะของส่วนที่นูนอยู่เหนือพระเศียรตรงกะโหลกนะฮะที่เรียกว่าอุสนีสะเนี่ยซึ่งลักษณะนี้เราจะยึดถือรูปแบบของอมรวดีเนี่ยมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ นะครับทำเป็นพระเกศาเป็นปมๆก็ดีหรือว่าทำเป็นส่วนที่อุสนีสะอยู่ข้างบนก็ดีนะฮะแล้วข้อสำคัญคือ เขาทำเป็นจีวรริ้ว นะฮะกรีกทำจีวรเป็นผ้ายับเป็นแบบธรรมชาติเหมือนเทวรูปของกรีกนะฮะแต่ว่าอมรวดีซึ่งเป็นช่างชาวอินเดียบอกว่า ถ้าทำธรรมชาติ มันก็สวยแค่เท่าธรรมชาติของเราต้องเหนือกว่าธรรมชาติเพราะฉะนั้นริ้วเท่ากันหมด เป็นริ้วแบบริ้วประดิษฐ์นะครับ อมรวดีทำพระพุทธรูปจีวรริ้วลักษณะหนาหนัก นะครับเหมือนมองไม่เห็นข้างในจะไม่เห็นรูปทรงองค์เอวของพระพุทธเจ้าองค์ในเลยพูดภาษาง่ายๆแล้วกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ย มีบางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันอาจจะคล้ายกับศิลปะอมรวดีก็ได้ซึ่งศิลปะอมรวดีทำพระพุทธรูปอยู่ในช่วงประมาณ พุทธศตวรรษที่7ถึง10ก็เหลื่อมๆก่อนหน้า อะไรเรียกว่าก่อนหน้าคุปตะ นะก่อนหน้าคุปตะนะฮะ มีเหลื่อมกันนิดหน่อยใช่ไหมฮะ7ถึง10นะฮะ บางผมไม่แน่ใจว่า ในข้อมูลเดิมๆตอนแรกเรากำหนดอายุชิ้นนี้เป็นพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่ครับ8ตอนแรกเป็น8ป่ะ ใช่ไหม8 9อะไรใช่ไหม ซึ่ง แล้วตอนหลังค่อยขยับถอยมาใช่ไหมคือถ้า8 9ตามตำราที่เราเคยอ่านมานี่มันร่วมสมัยอมรวดีนะฮะ แต่คราวนี้พอขยับมาคุปตะเกิดขึ้นมาพุทธศตวรรษที่9เนี่ย เขาก็สร้างพุทธรูปแล้วเอาตามอินเดียใต้ด้วยทั้งที่คนคุปตะเป็นคนอินเดียเหนือแต่ว่าไม่เอาตาม ไอ้ช่างกรีกนะครับเอาลักษณะของปมขมวดพระเกศาแบบของอินเดียใต้มีอุสนีสาแบบของอินเดียใต้ นะครับจีวร เนื่องจากคุปตะมีสองสกุลช่างสกุลช่างหนึ่งชอบจีวรริ้วแบบอินเดียใต้ นะครับก็ไปทำจีวรริ้วแต่แล้วก็ริ้วเท่ากันแต่ริ้วจะ บางกว่าริ้วจะแบบละเอียดกว่าแล้วก็ ทรงของจีวรเนี่ยจะคล้ายๆกับมันแนบพระองค์มากกว่าทำให้เห็นรูปร่างเพราะเขาอยากจะโชว์ว่าลักษณะของพระพุทธเจ้านั้นงามเพราะงามสมบูรณ์นะครับให้เห็นเป็นรูปทรงองค์เอวหน่อยในขณะที่อีกสกุลช่างหนึ่งซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันออกคือที่สารนาถพาราสีอันนั้นจีวรเรียบ เหมือนเปียกน้ำใช่ไหมครับ ก็ตอนนี้ก็เท่ากับว่าตอนนี้ในแง่ของปัจจุบันนะฮะถ้าเราเชื่อกันว่าอันนี้อาจจะ ได้อิทธิพลของคุปตะ สกุลช่างทางด้านทิศตะวันตกสกุลช่างฝั่งตะวันตกเขาเรียกสกุลช่างมัทุรา นะครับ ก็เป็นไปได้ นะฮะซึ่งน่าสนใจมากแล้วก็เราพบพระพุทธรูปนะครับหลายองค์ที่อยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ แล้วก็กระจายอยู่แถวๆเมืองออกแก้วแถว ปากแม่น้ำโขง นะครับ ที่เป็นลักษณะจีวรริ้ว เท่าๆกัน นะฮะ ซึ่งบางอันเนี่ยก็เก่าถึงสมัยอมรวดีเพราะฉะนั้นหลักฐานพุทธศาสนาที่เก่าที่สุดในบ้านเราก็อาจจะเข้ามาพระพุทธรูปน่าจะเข้ามาในสมัยอมรวดีประมาณพุทธศตวรรษที่นะครับ7 ถึง 10หรือประมาณ8นะฮะ8 ถึง 10ครับ
ขอถามวิทยากรนิดนึง อาณาจักรที่ว่าเราเรียกว่าธราวดีตั้งแต่ยุคสมัยพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 เนี่ย ศูนย์กลางของอาณาจักรธราวดีที่เราว่ากันหนึ่งอาจจะเป็นนครปฐมหรืออู่ทองหรือว่าเมืองศรีเทพ ทางวิทยากรว่า มันเป็นอู่อริยธรรมเนี่ย ฟันธงได้ไหมว่าศูนย์กลางหรือว่าอาณาจักรของเขาธราวดีเนี่ยที่ใหญ่แล้วก็เป็นดินแดนที่ว่า เก่าที่สุดแล้วก็ฟันธงว่ามันใช่ตรงเนี้ยนักวิชาการนัก
ครับ
ผมก็ศึกษาสืบค้นอยู่หลายๆ อย่างที่วิทยากรบอกว่าสมัยคุปตะ นะแต่ว่าอู่ทองเนี่ยเก่ากว่านครปฐมเพราะนครปฐมแค่ศตวรรษที่ 12 อู่ทองเนี่ยศตวรรษที่ 11 แต่ทุกวันเนี่ยนักวิชาการอีกเมื่อกี้ดูสุจิตวนเทศก็ฟันธงเลยว่า อาณาจักรธราวดีเนี่ยมันอยู่ฝั่งแม่น้ำ ทางทิศตะวันออกของพุทธสุวรรณภูมิเนี่ยนะอยู่ทางทิศตะวันออกของเจ้าพระยา ไม่ใช่อยู่ทางหรือว่าแม่น้ำป่าสักหรือว่าแม่น้ำ ลพบุรีศูนย์กลาง ธราวดี แต่ว่าตั้งแต่เนี่ยเรียนหนังสือมาก็ธราวดีตั้งสมัยนครปฐมยุคนั้นก็ว่ากันไป อยากจะทราบว่าวิชาการตรงไหนสืบค้นศึกษาว่ามันชัดตรงไหนแท้ตรงไหน
โอเคผมตอบก็ได้แต่ว่ามีท่านอื่นอยากจะตอบด้วยไหมครับเพราะว่าผมเข้าใจว่าความเชื่ออันนี้มีหลากหลายมากอ่ะเอาอันนี้ผมนะส่วนตัวเลยนะส่วนตัวนะส่วนตัวครับ เรื่องครับจริงๆอ่ะความเชื่อของผมผมเชื่อว่าทวารวดีไม่ใช่อาณาจักรใหญ่ที่ครอบคลุมหมดทั้งภาคกลางจนกระทั่งถึงลำพูนจนกระทั่งถึงอีสานนะ มันเป็นแคว้น ซึ่งมันจะเข้ากับลักษณะของการปกครองในยุคแรกๆคือมีราชา แน่นอนมีราชา นะฮะมีความเป็นอาณาจักรเล็กๆหรือจะเรียกว่าแคว้นก็ได้ นะผมเชื่อว่าอู่ทองก็อาณาจักรหนึ่ง นะทวารนครปฐมก็อาณาจักรหนึ่งละโว อาณาจักรหนึ่ง
สีเทพ
นะครับศรีเทพอาณาจักรหนึ่งต่างคนต่างมีราชาปกครอง ไอ้ตอนนี้ที่เราเรียกรวมทั้งหมดว่าทวารวดีเป็น สมมุติ เป็นเราตั้งชื่อสมมุติไว้ก่อนว่ายุคหรือว่าช่วงสมัยทวารวดีนะครับคราวนี้ถ้าให้จิ้มว่า
อืม
หนึ่ง
มัน
ทวารวดีมีแคว้นเนี้ยชื่อเนี้ยมีจริงๆไหม หรือมันเป็นชื่อรวมๆนะฮะผมเชื่อว่ามี นะครับเพราะว่ามันมีเหรียญเพราะว่ามันมีอยู่ในจารึกมันมีอะไรอยู่บ้างที่พูดถึงทวารวดีนั่นแสดงว่าแล้วมีคำว่าราชาแห่งทวารวดีแสดงว่ามันมี ราชาที่ปกครองไอ้อาณาจักรนี้จริงๆนะครับ ถ้าถามผมตอนนี้ผมก็ ยังยึดตามความเชื่อเดิมที่ว่าทวารวดีน่าจะ
น่าจะ
อาจจะนะครับเป็นที่นครปฐมไว้ก่อนผมปักหมุดไว้ที่นครปฐมไว้ก่อนนะฮะ ส่วนอู่ทองนะครับ ซึ่งมันเก่ากว่านครปฐมแล้วอย่างที่พบว่าถ้าเกิดเราคิดว่ามันมา ถอยไปถึงสมัยคุปตะเป็นอย่างน้อยคือพุทธศตวรรษที่9ที่10ที่9ที่10 11อะไรพวกนี้นะครับ มันก็เป็นคนละอันกับไอ้ทวารวดีที่นครปฐมแน่นอนซึ่งมันชื่ออะไรเดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่งนะครับแต่ในสมัยตอนช่วงที่นครปฐมเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาแถวนี้มันก็เจริญด้วยแล้วก็ไอ้เหรียญเนี่ยมันก็กระจายไปทั่วใช่ไหมครับไอ้เหรียญทวารศรีไอ้ สำหรับปุญญาศรีทวาร อะไรเนี่ยนะฮะมันก็กระจายไปด้วยครับ
ขออภัยวิทยากรกล้าฟันธงเลยธารวดีนี่ เป็นเทพนะแล้วก็เป็นพวกสร้างประสาทเป็นพวกฮินดู แล้วมาเกี่ยวข้องกับคำว่าเถรวาทกับมหายานอย่างไร อย่างยุคแรกๆเนี่ยเป็นมหายานทั้งนั้นเลยที่ท่านพระครูโสพลถามพระจีวรก็เป็นมหายานทั้งนั้นเลยแล้วมาพอยุคสมัยนครปฐมเป็นเถรวาทอย่างไร
ครับ ถ้าถามผมว่าเถรวาทกับมหายานเข้ามาพอๆกันนะครับแล้วก็กระจายไปอยู่ทั้งสองที่ผมไม่คิดว่ามหายานเข้ามาก่อนเถรวาท เพราะว่าหลักฐานจริงๆเนี่ยอย่างพุทธรูปที่อมรวดีที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกอมรวดีอินเดียใต้นี่เป็นเถรวาทนะครับ
เป็นเถรวาท
เป็นเถรวาทครับ คุปตะเป็นอินเดียเหนือ เป็นมหายานเป็นมหายานนะฮะ ทางตอนใต้เดี๋ยวค่อนข้างจะเป็นเถรวาท หรือแม้กระทั่งพระพุทธรูปบางองค์ที่เขาตอนแรกเขาเชื่อว่ามันเป็นอมรวดีอ่ะแต่ปรากฏว่าอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าอมรวดีเนี่ย จีวรท่านจะหนามากจนมองไม่เห็นเชฟ แต่ปรากฏว่าอย่างที่ ออกแก้วที่ปากแม่น้ำโขงเนี่ยหรือว่าในภาคใต้ของไทยเนี่ยที่เราเจออยู่ในตอนนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์เนี่ย ก็มีเชฟค่อนข้างชัดเจน ซึ่งแปลว่ามันมีอีกอาณาจักรหนึ่งอีกเมืองหนึ่งที่มันนับถืออันที่บอกประมาณว่าอันประกอบด้วยประตูเนี่ยแล้วก็มันไปชื่อพ้องกับเมืองของพระกฤษณะ เมืองทวารกา นะครับ อันนี้ผมว่า ในแง่ของเหมือนกัน ฮินดูหรือศาสนาพราหมณ์ก็เข้ามาพร้อมๆกัน แล้วก็แค่ท่านดูจากโมเดลอยุธยาก็ได้ คนทั้งเมือง <laughs> เป็นพุทธใช่ไหมฮะแต่ชื่อพระราชาเป็นฮินดูเฉยนะครับเพราะว่า ไอ้ พิธีกรรมในของฮินดูมันสามารถมา apply ใช้สร้างความศักดิ์สิทธิ์ให้กับราชสำนักให้กับตัวพระราชาได้ต่อให้พระราชาเป็นพุทธก็จะตั้งชื่อแบบฮินดู ทำพิธีฮินดูแต่จริงๆเป็นพุทธ <laughs> ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นครับ